ก่อนการรับชมคลิปนะครับหรือว่าไลฟ์ของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้อง พัทนีย์ได้ในทุกช่องทางนะครับมาติดตามกันครับและเรามาอัปเดตข่าวสารวงการวอลเลย์บอลไปด้วยกันพร้อมๆกันในช่องทางของต้อง พัทนีย์ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อง พัทนีย์นะครับหลายคนแน่นอนเมื่อวานนี้อาจจะเชียร์ทีมรักผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแล้ว2ทีมนะครับย้ำทีมที่ผ่านเข้าไปครับก็คือญี่ปุ่นและอิตาลีนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดคุย preview กันหน่อยครับกับเกมที่กำลังจะลงแข่งขันนะครับมี2คู่ด้วยกันนะครับไล่เรียงตามโปรแกรมตามนี้เลยนะครับเผื่อใครจะลืมนะครับ 17 นาฬิกาครับบราซิลเจอกับฝรั่งเศสนะครับและอีก1คู่ 2 ทุ่มครึ่ง สหรัฐอเมริกาเจอกับตุรกีนะครับก็เจอกันได้นะครับทาง PPTV HD ช่อง 36 นะครับผมก็จะบรรยายในคู่ 2 ทุ่มครึ่งนะระหว่างสหรัฐกับตุรกีนะครับก็สามารถติดตามกันได้แต่ว่าเราติดตามการถ่ายทอดสดได้ทั้ง 2 คู่ผ่าน PPTV HD ช่อง 36 นะครับส่วนใครที่ชอบดูทางมือถือ ผมแนะนำนะครับถ้าจะดู PPTV เนี่ยคุณก็สามารถเข้าสู่แอป AIS Play และคุณก็ไปดูในเรื่องของทีวีสดหรือ Live TV นะครับและเข้าไปดูได้นะครับไม่จอดำแน่นอนนะจ๊ะฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับมาพูดคุยติดตามกันนิดนึงครับสำหรับคู่แรกนะครับแน่นอนว่าผมก็อยากจะพูดคุยถึงคู่นี้ครับบราซิลกับ เจอกับทางด้านของฝรั่งเศส คู่นี้น่าสนใจยังไงนะครับผมมองว่าเป็นเกมที่น่าสนุกครับไปดูในเรื่องของเกมทั้งคู่ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมไปที่ฝรั่งเศสก่อนแล้วกันนะครับโดยฝรั่งเศสเนี่ยเกมที่แล้วนะครับแน่นอนเอาชนะสาวจีนมาได้แบบสุดมันเลยนะครับ โดยพวกเธอเนี่ยชนะเอามาได้ 3-1 เซตนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยคนที่พีคจริงๆก็คือทางด้านของคาซูกัปตันทีมนะครับรวมถึงทางด้านอีมาน EDI แล้วก็ตัวเซตอย่างสตอยโควิชก็ทำได้ดีมากๆอีกหนึ่งคนก็มีทางด้านของโรต้านะครับที่ถือเป็นกำลังหลักของทีมเลยก็เป็น3คนหลักๆที่ช่วยฝรั่งเศสเนี่ยเก็บชัยชนะได้ในวันนั้นนะครับผมว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับฝรั่งเศสชุดนี้เนี่ย line up ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแต่น่าสนใจตรงโค้ชของพวกเขานะครับหรือของพวกเธอเนี่ย เป็นโค้ชอิตาเลียนอีกแล้วนะครับ เซซ่า เนเดส กอนซาเลสเนี่ยโอ้โหน่าสนใจเหมือนกันว่าโอ้โห ต้องบอกว่าโค้ชอิตาลีขายดิบขายดีมากๆนะครับในการแข่งขันในรายการนี้เนี่ยแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้โค้ชอิตาลีและผ่านเข้ามาในรอบลึกๆนะครับถือว่าน่าสนใจเลยสำหรับฝรั่งเศสนั่นคือฟอร์มล่าสุดของพวกเธอนะครับทีนี้ถ้ามาถามผมในเรื่องของ line up ของฝรั่งเศสเอ๊ะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าสำหรับผมมองว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับสำหรับผู้เล่นของฝรั่งเศสในเกมที่จะเจอกับบราซิลเกมนี้พวกเธอก็น่าจะยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมก็นำโดยทางด้านของกัปตันทีมนะครับตัวหัวเสาอย่างคาซูอีกหนึ่งคนก็จะเป็นบีหลังจาก NDI ส่วนตัวเซตก็จะใช้สตอยโควิชเหมือนเดิมนะครับ middle blocker มีซิลเวสอิลูกาที่ยืนเป็นหลักส่วนหัวเสาอีกหนึ่งคน ก็จะเป็นทางด้านของโรต้านะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะลงมาสลับได้เรื่อยๆสำหรับทีมนี้นะผมมองว่าก็จะมีตัวตีแค่3คนนี่แหละคาซู NDI และก็โรต้านะครับน่าจะเป็นตัวหลักของฝรั่งเศสนะครับทีนี้มาพูดถึงจุดแข็งของทีมฝรั่งเศสชุดนี้เนี่ยผมว่าเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของทีมเวิร์กนะครับสำหรับฝรั่งเศสชุดนี้เนี่ยทีมเวิร์กค่อนข้างดีผมใช้ทีมเวิร์กค่อนข้างดีร่วมกันเล่นกำลังใจสู้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็กัปตันทีมอย่างคาซูมีความเป็นผู้นำสูงนะครับ ตัวที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าเป็นตัวช่วยก็คือในหน้าลิเบโร่ผมบอกแล้วว่าในรายการนี้ลิเบโร่ทุกทีมดีหมดนะครับ ลิเบโร่ของพวกเธอก็คือเจลินนะครับเจลินนี่ช่วยขุดช่วยรองช่วยรับมาตลอดนะครับส่วนสถิติต่างๆเนี่ยในเรื่องของบอลบุกผมก็ต้องยกให้ฝั่งคาซูเขานะครับว่าโอ้สถิติดีเหลือเกินนะครับ best scorer ฝรั่งเศสตอนนี้เป็นคาซู กดไปแล้ว 89 แต้มนะครับ 89 แต้ม NDI นี่ 80 ก็เป็น 2 ตัวหลักอย่างที่บอกไปนะครับก็จะเป็น 2 ตัวนี้แหละที่คอยทำนะครับส่วน line up ก็แบบเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่พูดไปก็คือ ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับย้ำไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะ ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งทีมขวัญใจชาวไทยนะครับอย่างทางด้านของบราซิลกันบ้างนัดที่แล้วเนี่ยในรอบ 16 ทีมเนี่ยไปวัดกับโดมินิกันมานะครับ แน่นอนครับตัวชูโรงยังคงเป็นกาบี้นะครับที่นัดที่แล้วเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคอยกดคอยทำแต้มให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องกาบี้เนี่ยกดไป21แต้ม ในเกมที่เจอกับโดมินิกันนะครับ ก็ชนะไป3-1 เซต ก็เป็นเกมที่ต้องมีการแก้เกมนะครับช่วงแรกเนี่ยส่งทางด้านฝั่งของจูเลียลงมาเล่นนะครับมี ฝั่งคนอื่นๆลงมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวเซตก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ ฝั่งของโรเบต้าโรซามาเรียก็ต้องลงมาแทน ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะฝั่งของ คีซี่นาซิเมนโตที่ได้ลงออกสตาร์ทก่อนในสุดท้ายเนี่ยแก้ไม่ได้นะครับก็ต้องใช้โรซามาเรียเนี่ยลงมาเล่นแล้วก็สุดท้ายเอาชนะไปได้ ก็ผมว่าบราซิลชุดนี้ยังคงมีข้อผิดพลาดที่ เยอะอยู่นะครับบอลแรกบางครั้งก็รับไม่ติดนะครับบอลรุกบางทีก็มีตีไม่ตายอยู่บ้างซึ่งมันก็ต่างจากยุคเมื่อก่อนไปเยอะเหมือนกันสำหรับมุมผมนะบราซิลเองเมื่อก่อนตีคมกว่านี้แต่ว่าความโชคดีก็คือยังเก็บตัวเก๋า อย่างโรซามาเรียมาเก็บโรเบต้ามาแล้วก็มีกาบี้ที่ยังคงเป็นเดอะแบกของทีมได้อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้บราซิลเนี่ยผ่านมาถึงรอบนี้ได้นะครับเจอฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผมมองว่า ยากระดับหนึ่งเพราะว่าฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ย พัฒนาการดีขึ้นมากๆนะครับแล้วฝรั่งเศสเนี่ยเชื่อหรือไม่ครับ ปีเดียวเนี่ยโอ้โหเก็บแต้มนะใน FIVB World Ranking เนี่ย ผมยังช็อกเลยอะ ปีนี้โอ้โหเก็บมา225แต้มอะ คือขึ้นเก็บมาแต่ว่าไม่นับตัวเสียบ้างนะมันจะมีเสียบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้โห ผลงานดีจริงนะครับปีนี้แต้มมันเยอะมากนะครับสำหรับทางด้านของฝรั่งเศส ต้องยกให้จริงๆ ดังนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้เจอกับฝรั่งเศสบราซิลน่าจะไม่ประมาทสำหรับเซโรเบโตนะครับพวกเธอ ก็น่าจะมาแบบชุดใหญ่จัดเต็มจากการจัดทีมของเซโรเบโตผมว่าเกมนี้เนี่ย จะไม่ใช้ คีซินัสซิเมนโตและมาคริสออกสตาร์ทผมมองว่าเกมนี้บราซิลจะใช้ทัพใหญ่แบบนัดที่แล้วนะครับ middle blocker ก็จะมีทางด้านของจูเลีย นะครับมีทางด้านของไดอาน่าส่วนตัวเซตจะใช้โรเบต้าเลยครับผมมองว่าจะใช้โรเบต้าเลยและตัวหัวเสาเนี่ยจะเป็นกาบี้เล่นร่วมกับจูเลียเบิร์กมันอีกหนึ่งคนบีหลังน่าจะออกสตาร์ทด้วยโรซามาเรียเลยนะครับอันนี้ผมตามการคาดการณ์ของผมนะน่าจะออกมาเป็นแบบนั้นนะครับโดยคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาแค่2ครั้งเท่านั้นเองนะครับก็คือใน VNL ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละก็คือปีนี้ บราซิลชนะฝรั่งเศสไป 3-2 และก็ชิงแชมป์โลกในรอบแรกบราซิลก็ชนะฝรั่งเศสมา 3-2 ดังนั้นผมบอกแล้วว่าไม่ง่ายแน่นอนนะครับต้องดูว่าบราซิลเนี่ยจะสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้เป็นครั้งที่3ติดต่อกันในปี 2025 หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกเป็นไม้เบื่อไม้เมานะครับเกมนี้เนี่ยผมว่าน่าจะออกมาแบบสนุกเหมือนกันนะครับผมมองว่าทางด้านของบราซิลเองก็จะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ที่บอกไปและก็ ใช้ความดุดันความหนักผมว่าในเรื่องของความหนักบราซิลมีความหนัก มากกว่าฝรั่งเศสนะครับส่วนเกมรับเนี่ยผมว่าพอๆกันบราซิลชุดนี้เนี่ย ไม่ได้รับดีจ๋านะก็ถือว่ารับได้ประมาณหนึ่งแล้วตัวแบกในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็คือกาบี้ซะด้วยซ้ำนะครับกาบี้เนี่ยในรายการนี้เนี่ยในเรื่องของแต้มนะครับก็ ทำไปต้องเรียกว่าในระดับที่ น่าสนใจก็คือไม่ได้เยอะมากนะครับทำไป65แต้ม สำหรับกาบี้นะครับส่วนในเรื่องของเกมรับกาบี้ก็เป็นคนที่รับบอลเยอะมากเหมือนกัน ตอนนี้ติด top 3 ของเรื่องของเกมรับในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย สำเร็จไป40ครั้งนะครับ สำหรับการรับของกาบี้จาก76ครั้งที่เธอต้องรับบอล ก็ถือว่าเป็นเดอะแบกในเรื่องทั้งรับและรุกนะครับสำหรับกาบี้ในขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยทางด้านของคาซูกัปตันทีมก็ไม่น้อยหน้านะ ในเรื่องของสถิติเกมรับนะครับในเรื่องของการรับบอลเนี่ย130ครั้งเธอรับได้54ลูก ก็เรียกว่าเกือบถึงครึ่งเหมือนกัน ผลงานใช้ได้นะครับแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังคงแพ้กาบี้อยู่ส่วนสกอร์เนี่ยแน่นอนคาซูเยอะกว่า ผมว่า2คนนี้ จะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ2กัปตันทีมเนี่ยที่จะพาทีมชนะหรือไม่ชนะก็ตามนะครับซึ่งผมมองว่าเกมนี้บราซิลอย่างที่บอกไปจะใส่เต็มนะครับบีหลังมีโรซ่ามาเรียก็น่าจะมาเล่นบอลหลากหลายบอลไหลหลังก็เล่นได้นะครับหรือว่าจะเป็นบอลบีหลังอย่างที่บอกนะครับโรซ่ามาเรียลงมาตีได้ส่วนบอลหัวเสาไม่ต้องห่วงกาบี้เก็บให้อยู่แล้วนะครับสำหรับบราซิลน่าจะเล่นมาด้วยความหลากหลายตรงนี้เซเบโตน่าจะแก้เกมต่อเกมส่วนฝรั่งเศสเนี่ยผมว่าเขาจะเน้นเกมรับ ให้ดีไว้ก่อนนะครับและมีตัวรุกอย่างคาซู NDI เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่ มีแต้มเยอะนะแต่ว่าความชัวร์ไม่ค่อยมีถ้าไปเทียบความชัวร์กับตัวผู้เล่นของบราซิลที่เมื่อกี้พูดมากาบี้ โรซามาเรียจูเลียเบิร์กมัน3ตัวนี้ดีกว่านะครับ 3 ตัวรุกของบราซิลเนี่ยถ้าเทียบแล้วจะดีกว่าฝรั่งเศสเล็กๆ ทีนี้มันอยู่ที่บอลแรก ถ้าบอลแรกเข้าตัวเซตออกบอลได้บอกเลยว่าทีมนั้นแหละครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นฝั่งของบราซิลที่จะสามารถนะครับ เอาชนะไปได้ในท้ายสุด ผมว่าสกอร์น่าจะไม่ต่างจากเดิมนะ บราซิลก็น่าจะชนะฝรั่งเศสไป 3-2 เซตเหมือนเดิม ในมุมผมไม่น่าจะมีการ แตกต่างอะไรไปมากกว่านี้นะครับ ผมว่าบราซิลไม่จบ 3-0 แน่นอน แต่บราซิลผมเชื่อว่าจะผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ นี่คือความเชื่อของผมนะครับ เพื่อนๆ คิดเห็นเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับคู่นี้นะครับ ก็ติดตามกันได้นะจ๊ะสำหรับคู่นี้เลยนะครับ เอาละครับก็ไปอีกหนึ่งคู่ดีกว่า อีกหนึ่งคู่น่าสนใจนะครับสหรัฐเจอกับตุรกีแต่ก่อนจะไปเอาก็ฝากกันไว้อีกเล็กน้อยเช่นกันนะครับ ช่วงนี้แนะนำสำหรับใครที่แบบนอนไม่หลับมีปัญหานอนยากหลับไม่สนิทนะครับ ผมยกมือบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ อาจจะนอนไม่เป็นเวลาด้วยงานที่มันเกิดขึ้นนะครับต้องพากฟุตบอลพากวอลเลย์พากกีฬาต่างๆ กลับมาบางทีเช้านอนไม่หลับก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ ไม่งั้นนอนยากเหลือเกิน ก็แนะนำนะครับสำหรับทางด้านของ Dip CBD Capsule นะครับ ซึ่งผมลองเองนะครับ อันนี้เปิดลองแล้วไม่ใช่แบบอยู่ดีๆมาบอกว่า ไม่ได้ใช้แล้วก็ ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะครับ ก็ลองมาประมาณ อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วก็ทำให้หลับได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆเองเนี่ย ใครมีปัญหาเรื่องนี้ก็ลองไปปรึกษาพูดคุยกับเขาได้นะครับ ก็ลองสแกนไปพูดคุยกันตรงนี้ได้นะครับ ลองไปปรึกษากันก่อนว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งคุณอาจจะประสบปัญหาแบบเดียวกับผมนั่นเองนะครับ ลองไปศึกษาเขาดูครับ ว่าอาจจะได้หาทางเลือกในการที่นอนหลับเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังได้สนับสนุนช่องทางของต้องพัทนีย์ด้วย จะได้มีรายได้ไปทำคอนเทนต์ในเรื่องต่างๆ และเพื่อนๆก็จะมีสุขภาพการนอนที่ดีขึ้นด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะมาถึงคู่ของเราคู่ต่อไปนะครับ คู่นี้เป็นคู่น่าสนใจ คู่นี้ผมบรรยายเองนะ เกมระหว่าง USA หรือสหรัฐอเมริกาเจอกับ ตุรกีนะครับ ก็คู่นี้เป็นอย่างไรไปดูกันหน่อยครับ นัดที่แล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเจอกับแคนาดานะครับ ใช้คำว่าเจอแคนาดาแบบบ้านพี่เมืองน้องเนี่ย สหรัฐชุดนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าสหรัฐเองเนี่ยไม่ได้เป็นทีมที่ แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถามว่าทำไม เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น เยอะมากนะครับ โค้ชก็เปลี่ยนมาใช้เอริก ซูแวน ดังนั้นเนี่ย รูปเกมมันอาจจะไม่ได้เนียนเท่าเดิมอย่างที่เป็นโลกมาก่อนเราจะคุ้นเคยกับจัสตินวองตัวรุกมีแอนเดียดรูนู่นนี่นั่น ชุดนี้เปลี่ยนนะครับมาใช้ 2 พี่น้องสกินเนอร์เนี่ยเป็นตัวหลักเลยสำหรับสหรัฐ ซึ่งผมว่าทำได้ดีนะ ทั้งเมดิสันสกินเนอร์เอริสกินเนอร์2คนช่วยกันทำแต้ม ให้สหรัฐเนี่ยสามารถ ทำคะแนนเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกัน อย่างเกมล่าสุดเนี่ยที่ผ่านแคนาดามาได้เนี่ย ก็เอเวอรี่สกินเนอร์จัดไป 13 แต้มเมดิสันสกินเนอร์จัดไป 12 แล้วก็มีแฟรงกลินซาร่าแฟรงกินที่มาช่วยอีก 13 นะครับ ก็กระจายกระจายแต้มกันอยู่นะครับ แต่ส่วน middle blocker เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีแต้มเยอะนะสำหรับมุมผมมีแค่ประมาณหนึ่งนะครับสหรัฐเองก็จะขาดความหลากหลายตรงนี้ไปเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับว่าสหรัฐจะออกมาเป็นแบบไหนสำหรับชุดนี้นะครับ ก็บอกว่าข้อดีก็มีเกมรุกได้พี่น้องสกินเนอร์มาตีนะครับ มีความหลากหลายมากขึ้น เกมรับก็ ผมว่าก็ดีประมาณนึง แต่ว่าสู้ชุดเดิมไม่ได้ แต่ว่าลิเบโรอย่างมอร์แกนเฮนส์ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ ทีนี้พูดถึง line up ของสหรัฐในเกมที่จะลงเล่นกับตุรกี ผมว่า ก็ต้องจัดชุดใหญ่จัดเต็มแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงมากจากนี้ในมุมผมนะครับ ออกสตาร์ทมาเนี่ยผมมองว่าเซตเตอร์ก็คงจะใช้จอร์ดินพูเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวหัวเสาก็คงจะเป็นเอเวอรี่สกินเนอร์ ซาร่าแฟรงกินนะครับที่จะได้ลงก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวบีหลังจากเมดิสันสกินเนอร์เป็นตัวที่ลงสนามไปก่อน ส่วน middle blocker ชิก้าออโบกลูน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทีเนี้ยมันเลือกว่า middle blocker ระหว่างดาน่าเรดเก้กับเทียจิเมอร์สันจะเอาใครก่อน ก็คงต้องใช้ดาน่าเรดเก้ไปก่อนเพราะมีประสบการณ์นะครับ ส่วนลิเบโรยังคงใช้มอร์แกนเฮนส์แน่นอนในมุมผมไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงสำหรับ สหรัฐชุดนี้นะครับ นี่คือชุดใหญ่ที่สุดของสหรัฐเท่าที่จะจัดได้ในเกมนี้แน่นอนนะครับ ก็มองว่าน่าจะไม่ต่างจากเกมเดิมนะครับ ทีนี้ไปดูความพร้อมในฝั่งตุรกีกันบ้าง ตุรกีปีนี้เนี่ยก็ สภาพอรชอนอ่อนแอนเหมือนกัน ก็เรียกว่า อาจจะไม่ได้ดีเต็มร้อยเหมือนกันนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไปเจอกับฟากฝั่งของสโลเวเนียเนี่ย ผมใช้คำว่ามีสิทธิ์เกือบจะพลาดพลั้งเหมือนกัน เพราะว่าไปโดน deuce ถึง 2 เซตก็คือเซต1กับเซต3นะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอสโลเวเนียเนี่ย คนที่ลงมาช่วยทีมจริงๆเนี่ย คืออีดาเออร์เดมล้วนๆ จอมเก๋าวัย 38 ปีเนี่ย middle blocker คนนี้เนี่ยช่วยทีมได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟเกมรับ ทำได้ดีมากๆ จนผมแบบถึงกับอึ้งกิมกี่ไปเหมือนกันว่า โอ้โหเจ๊ กลับมาได้แบบสุดยอดนะครับ จัดไปถึง 17 แต้ม รวมถึงอีกหนึ่งคนที่ยังคงมาตรฐานได้เหมือนเดิม ผมใช้คำนั้นแล้วกันมาริซาวากัส ก็กดไปอีก 20 แต้มช่วยทีมในเกมล่าสุด 2 คนนี้ เป็นตัวแบกนะครับในเกมล่าสุด ส่วนคนอื่นเนี่ยตัวที่ลงมาก็มีทางด้านของการซูออสบายเนี่ยก็เป็นตัวเซตหลักอยู่แล้วนะครับเซรากูเนส middle blocker หลัก แล้วก็ตัวหัวเสาเนี่ยตอนแรกใช้ยับรักเออร์เคก ก็เปลี่ยนมาใช้อิลคายอาดินในท้ายที่สุดนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งคนเนี่ย ที่ลงมาเป็นตัวหัวเสาก็คือทางด้านของเอฟราคาราคูด ซึ่ง คาราคูดเนี่ยแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกเลยว่าฟอร์มตกสุดๆตีแบบได้แค่เซตเดียวอะเซตเดียวปุ๊บโค้ชเปลี่ยนออกเลยนะครับโค้ชไป ใช้คนอื่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันนะ เขาก็ไปใช้ไอ้เจ้า อิลคายไอดินนะครับแทนเลยเพราะว่ายาบรักเออร์เคกเองก็เล่นไม่ได้ด้วยในเกมล่าสุดนะครับ ซึ่งณตรงนี้ผมมองว่ามีปัญหาเกมรุกนะ สำหรับตุรกีเพราะว่าตอนนี้มันติดเครื่องได้แค่คนเดียวคือเมลิซาวากัส คนอื่นๆไม่ค่อยมา น่าจะมีปัญหาตอนนั้นส่วนเกมรับผมไม่ค่อยห่วงนะ ลิเบโร่นะครับอย่าง ทางด้านของเออร์เก้เนี่ยกาซิมเออร์เก้เนี่ยเล่นดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมรับไม่ใช่ปัจจัยหลักของตุรกีแต่มันมีเรื่องของเกมรุก ที่ปิดไม่ลงแล้วกันในเกมล่าสุดเท่าที่ผมเห็นมานะครับ ส่วน line up ถ้าผมคาดการณ์นะสำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองว่า ตุรกีก็จะปรับมาใช้ทัพที่ทางด้านของดานิเล่ซานตารีเนี่ย ปรับมาใช้ช่วงเซต2เซต3ออกสตาร์ทมีการซื้อออสบายนะครับมีทางด้านของเมลิซาวากัส ฮันเดบาลาดินน่าจะได้ลงแล้ว แล้วก็จะมีทางด้านอีดาเออร์เดมเซล่ากูเนส อิลคายอาดินน่าจะออกสตาร์ทผมว่าคาราคูจะได้พักก่อน แม้ว่าอยากให้ลงนะแต่ฟอร์มไม่ดีก็น่าจะไม่ให้ลงก็พักไปก่อนแล้วเจอสหรัฐมันก็ สหรัฐชุดนี้ไม่จำเป็นต้องไปใช้เกมบุกเยอะนะครับดังนั้นก็น่าจะออกมาประมาณนี้ ส่วนคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาผมก็ตกใจสถิติเหมือนกันนะ ว่าแบบอันนี้ผมนับ5นัดหลังสุด ที่เจอกันมานะครับ ก็สหรัฐชนะได้3ตุรกีชนะใน2ครั้งหลังสุดซึ่ง2ครั้งหลังสุดเนี่ยมันเป็นช่วงที่สหรัฐเริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นแต่ตุรกียังใช้ผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักนะครับแล้วก็มีตัวใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเสริมนะครับก็น่าสนใจ5นัดหลังสุดเป็นแบบนี้แต่ถ้าสถิติโดยรวมแบบจริงๆนะครับคู่นี้เนี่ย26นัดที่เจอกันในทุกถ้วยทุกรายการสหรัฐชนะไป20ตุรกีชนะได้แค่6ครั้งเท่านั้นเองนะครับอันนี้น่าสนใจเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็ถ้าให้ผมพูดถึงเกมนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นเกมที่สนุกมากๆเพราะว่า สหรัฐเองชุดนี้เนี่ยไม่มีอะไรจะเสียผมใช้คำนี้ ไม่มีอะไรจะเสียและพวกเธอก็พร้อมจะเล่นอย่างเต็มที่ในการที่จะล้มทีมอย่างทางด้านของตุรกีนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนลงสนามเกมนี้เนี่ย ฝั่งของตุรกีเองเนี่ย ก็ มีอันดับโลกนะครับที่เหนือกว่าสหรัฐณตอนนี้แค่อันดับเดียว ตุรกีอยู่5สหรัฐอยู่6ส่วนคู่ก่อนนี้ลืมพูดไปบราซิลอยู่2ฝรั่งเศสอยู่ที่13เนาะ ก็จะมาประมาณนี้ดังนั้นน่ะผมว่าในเรื่องของชื่อชั้นความกลัวสหรัฐไม่ได้กลัวเพียงแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนยุคใหม่เฉยๆแต่ถ้าเกิดมองเรื่องของรายละเอียดผมเห็นแล้วในตัวของตัวแบกเนาะสหรัฐแม้ว่าจะมี2พี่น้องสกินเนอร์แต่ว่าเอาจริงมันแบกไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเทียบกับตัวแบกของฝั่งตุรกีอย่างเมลิซาวากัส อีดาเออร์เดมหรือว่าจะเป็นฮันเดบารินที่กลับมาฟอร์มดีเนี่ยผมว่า ฝั่งของตุรกีดูดีกว่านะครับผมใช้ว่าดูดีกว่าแต่อย่างที่บอกไปในช่วงหลังตุรกีเอาชนะได้ด้วยดังนั้นผมว่าเกมนี้ความหลากหลายเรื่องเกมรุกนะครับความดุดันพละกำลังตุรกีดีกว่าผมว่าตุรกีน่าจะใช้บอลที่หลากหลายมีบอลไหลหลังมีบอลสั้นหน้าและก็บอลในเรื่องของบีหลังอย่างมาริซาวากัสที่เป็นตัวหลักนะครับผมเชื่อว่า สหรัฐเอาไม่อยู่ครับผมว่าเกมนี้เนี่ยตุรกีน่าจะชนะไป ผมว่าไม่ 3-0 นะผมว่าน่าจะอยู่ในประมาณนัก4เซตแล้วกันผมว่าตุรกีน่าจะชนะด้วยสกอร์ 3-1 เซต ผมว่าตุรกีจะเสียเซตเพราะว่าตุรกีเองชุดนี้อย่างที่บอกไปไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะครับน่าจะออกมาประมาณนี้นะครับในมุมมองของผมนะครับก็สหรัฐมุมไหนก็ดูแล้วเป็นรองกว่านะครับไม่น่าจะสู้ได้นะครับ อ่ะนั่นก็คือความคิดเห็นของผมในการพรีวิว2คู่วันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาว่าคู่แรกคู่หลังเนี่ยคุณคิดว่าคู่แต่ละคู่จะมีสกอร์เป็นอย่างไร ก็ฝากกันไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามนะครับหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด Super Thanks Super Chat ต่างๆนานาหรือว่าจะเรียกว่าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ผมไปพบเจอมาก็น่าสนใจเช่นกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยทิ้งรายละเอียดไว้ให้แล้วก็ลองเข้าไปสอบถามกันดูนะจ๊ะยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมเดี๋ยวมาติดตามกันหลังจากจบเกมในรอบ8ทีมสุดท้ายวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.